สวัสดีครับผมช่างเจบางพลีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับผมทีแรกผมบอกว่าผมจะกลับ อะไรนะ กลับขอนแก่นวันที่ 10 นะครับ มันไม่น่าทันนะครับผมก็โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการยกเครื่องลงมานะครับ นี่ นะครับยกเครื่องลงมานะครับ ก็ยกเครื่องลงมาเช็คเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้ก็ หรือเป็นรอบที่3นะครับเอาให้ชัวร์เลยนะครับ หรือเป็นรอบที่3นะครับ ตอนนี้ก็พยายามเช็คพวก นี้นะครับลูกปืนปลายก้านเดี๋ยวเสียงพัดลมมันจะดังหน่อย ไอ้ไม่ใช่ลูกปืนปลายก้านเช็คก้านนะครับ ให้ผมจะให้ดูก้านก่อน นะครับปลายก้านคือเงาวับเลยนะครับ ก็เช็ครูชงรูฉีดน้ำมันนะครับแล้วก็ถอดเสาออกอันเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะแกะชุดข้างนี้ แล้วก็ข้างจานไฟออกนะครับ สองข้างนี้เพื่อจะเช็คข้อเหวี่ยงว่ามันตรงหรือเปล่านะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุด นะครับเสื้อนะครับ เสื้อนะครับก็ปกติทุกอย่าง นะครับฝานะครับ ปกติทุกอย่างนะครับอันนี้คือถอดมาล้างเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้อันนี้คือถอดล้างทั้งหมดนะแล้วก็จะประกอบกลับเข้าไปนะครับผม ก็จะเดินทางวันที่12แทนนะครับเพราะว่าวันที่ 10ไม่น่าจะทันซึ่งจะเป็นวันพรุ่งนี้เพราะว่าผมต้อง ไปส่งงานรถลูกค้าก่อนนะครับอันนี้คือลูกสูบครับ ลูก85ลูกฟอร์สนะครับ ให้ดูความสมบูรณ์นะครับ โอเคประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคงเป็นแคมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ให้ดูหรอก โอเคครับคือโอเคมันสมบูรณ์อะนะครับก็จะ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วก็จะแกะเช็คซ้ายขวานะครับแล้วก็จะประกอบกลับเข้าไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะแกะฝั่งนี้ให้ดูแล้วกันนะครับมาดูกันว่า มันจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับเช็คก่อนที่จะกลับขอนแก่นนะครับก็ถ้าเป็นเครื่องลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราต้องรื้อเช็คกันบ่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องนะ กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องยังแดงอยู่เลย นะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้ตอนนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่อง SKS นะครับ มันค่อนข้างที่จะหนืดนะครับผมว่ามันหนืดเท่ากันกับอะไรนะ 10W50 เลยนะแต่ของพี่ตั้มมันเป็น 10W40 นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนเลย ครับถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถอดแข้งซ้ายขวาครับแล้วก็เทน้ำมันเครื่องออกให้หมด อันนี้น้ำมันเครื่องเติมอยู่ประมาณ1 ลิตร กับอีก100 ซีซี นะครับซึ่งจะเติมเยอะหน่อยเพราะว่าเผื่อน้ำมันเครื่องขาดด้วยป้องกันไว้ก่อน นะครับ โอเค อันนี้ก็ รื้อออกมาเรียบร้อยนะครับก็คือรื้อแข้งซ้ายขวาออกนะครับเช็คความตรงของข้อเหวี่ยงนะครับก็ มาดูฝั่งจานไฟดูต้องดูด้านข้าง นะครับดูนะแป๊บนึงต้องจับโซ่ก่อน นะครับให้ดูจานไฟอันนี้คือแข้งมันขยับนิดนึงนะไม่มีใครจับแข้งให้ มาดูข้างนี้มาดูฝั่งเวทแล้วก็คลัตช์ นะครับให้ดูผมให้ดูความตรง ดูปลายแขนข้อเหวี่ยง นะครับนี่ สูงๆนิดนึงเอามองให้เห็นรังคลัตช์ด้วย นะผมจะให้ดูความตรง นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงโซ่เราลิ้นมันขัดกัน มันต้องมีคนจับโซ่ไว้ไง ไม่งั้นเลื่อนไม่ได้อันนี้คือนั่นแหละสมบูรณ์มากปกติทุกอย่างเลย นะครับจับโซ่ไว้อย่างนี้เนี่ยให้ดูเลยนิ่งๆเลยนะ หนูเอามือจับแข้งไว้ให้พี่หน่อยกดไว้อะ เนี่ยจับข้างบนก็ได้ข้างบน ให้ดูความตรง นะครับ อันนี้ใช้งานประมาณ400กิโลแล้วข้อยังไม่บิดนะครับข้อนิ่งมาก นะครับข้อก็ลงกลึง FF นะครับจัดการให้ โอเคประมาณนี้ก็นั่นแหละทุกอย่างสมบูรณ์เลยตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องมารู้สึกว่าขี้คลัตช์จะเยอะมากเพราะว่า85มันใช้กำลังเครื่องเยอะ torque มันเยอะมันคลัตช์มันก็อาจจะหมดไวนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสปริง5ขาของตั้มบางพีนะของพี่ตั้มนะครับ เนี่ย85ผมใช้สปริง5ขาของพี่ตั้มนะครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์ก็ยังเป็น5แผ่นอยู่สปริง5ตัวนะครับแผ่นเหล็กแท้นะครับแผ่นคลัตช์แท้นะครับประมาณนั้น แล้วก็เวทก็จะเป็นเวทของพี่ตั้มบางพีนะครับเวท CNC คือเอาง่ายๆอ่ะตรงนิ่งนะครับเนี่ยทั้งตรงทั้งนิ่ง นะครับไม่มีส่ายแน่นอน นะครับให้ดูเลยให้ดูความตรงเลยคือตรงจัดนะครับตรงจัดเลยนะครับข้อก็จะเป็นข้อ RC แขนตันลูกปืนแดดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ก็จะ ถอดชุดนี้ชุดนี้มาก็ล้างทำความสะอาดไม่มีอะไรแล้วแล้วก็สามารถประกอบไปได้เลยนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ววิ่งยาวๆก็น่าจะใช้งานได้ส่วนปั๊มน้ำมันเครื่องก็นี่เลยมาดูด้านข้างฝั่งนี้ นะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องเป็นปั๊ม CNC นะครับ SK ตั้มบางพีนะครับ เครื่องตัวนี้อะไหล่ตั้มบางพีเกือบจะทั้งตัวเลยนะครับ ยกเว้นแข้งนะครับผมโอเคประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวจะประกอบเสร็จแล้วก็ อาจจะขี่เทสวันสองวันก็สามารถวิ่งไกลได้แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้ว โอเคครับ ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วรื้อเครื่องให้ดูเฉยๆว่าเครื่องมันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแตกหักก็ไปกลับได้แน่นอน โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยโอเคไปละบ๊ายบาย